สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอูน้ำไส้อีกเช่นเคยเนาะครับผม อูน้ำไส้กะบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะครับอูน้ำไส้กะสิได้มาหาแนวทางดีๆให้พ่อแม่พี่น้องอีกเช่นเคยเนาะครับผม มื้อนี้ก็สิเป็น ตัวเลขแนวทางของอาจารย์พานทองเนาะครับผม กะ เป็นแนวทางเด้อครับให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะครับ ก็เป็นตัวเลขเทิงบนเทิงล่างเนาะครับพอเพิ่นบอก เบิ่งเป็นแนวทางเด้อครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังกะ ขอขอบขอบพระคุณเนาะครับ อาจารย์พานทองที่ให้แนวทางดีๆสำหรับอูน้ำไส้เนาะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูน้ำไส้ในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆไปเนาะครับผม เลขพอเพิ่นกับเขาดีเนาะครับอูน้ำไส้เลยได้มาตามหาแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องเนาะครับ ก็สิได้ให้พ่อแม่พี่น้องได้ ถูกหวยเลยเงินไปนำกันวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อย ห้าสิบหกนะครับผม ให้พ่อแม่พี่น้อง สู้ๆนำกันคือเก่าเด้อครับ กับตัวเลขแนวทาง เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับผม ไปรับชมรับฟัง เลขอาจารย์พานทองนำอูน้ำไส้กันได้เลยครับผม
ฮัลโหลครับ
พ่อครับอูสวัสดีครับ
ครับ
อยู่ดีสบายเนาะครับพ่อ
สบายดีล่ะ
ฝนตกเนี่ย
บอกเลย
โอ้บ่ตกเลยครับ กินข้าวเที่ยงกับหยังล่ะพ่อครับ
กินข้าวครับ อย่างนอ
<laughs> คิดก่อนดิ
เออเออ กินข้าวกับต้มดอกแค
นอน โอ้ต้มดอกแคกับป่นบ่พ่อ
ครับ กับหวงปลาแดกกับข้าวเหนียว
โอ้แต่แซ่บเลยล่ะครับพ่อ
ครับผม เออ
อันมื้อนี้พ่อมีแนวทางเด็ดทางดังหยังให้อูน้ำไส้เนาะครับผม
เออ อัดคลิปไปแล้วก็ลงคลิปน้ำแน่งวดนั่นก็ไม่เห็นซ้
ครับผม อูน้ำไส้ลงพออยู่ครับ
ำว่า
แม่นครับ
พ่อหาคือไม่เห็นเนาะอยู่หม้องนี้เนาะวะ
ครับผมลงผมลงคลิปอยู่ครับพ่อ <laughs> แม่นครับ
พ่อหนูก็ว่าไม่เห็นคลิปว่าซั่นว่า เอาอยู่ไสเนาะวะ
อืม
เอาเอา
ปิด ครับผมพ่อ เอา
เอา
บน
แนวทางสิบสองล้านไปก่อน
เอาสิบสองล้านเนาะครับพ่อ
ครับ
ครับผม
วิ่งวน
เอาวิ่งบนก่อนนะครับ
ครับ
วิ่งบนเนาะครับผม
ครับ วิ่งแปดวนครับ
แปดบนครับผม
จับคู่ครับ
จับคู่ครับ
สาม
สาม
แปด
แปด
ห้า
ห้าครับ
ครับ
อันนี้เลขสามตัวนี้แยกกันบ่พ่อ
บ่ยากครับสิบสองล้านครับ
เอาติดกันสามตัวเล่นบ่ครับพ่อ
ครับ
อ๋อครับผม สามแปดห้า
บนนะ
ครับผม
เอาขีดเส้นใต้ไว้
ครับ
เอาสองตัว
อันนี้บนสองตัว
ล่างสองตัว
ล่างสองตัวเนาะครับ
ล่าง วิ่ง เกต
วิ่งเกียรติครับผม
ครับ เขียนวิ่งเกตไว้นะ
ครับ
จับคู่
จับคู่ครับ
เจ็ดสามตัวเดียวเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เจ็ดศูนย์ตัวเดียว
เกียรติ เกียรติศูนย์เนาะครับผม
ครับผม
ตัวเดียวเนาะพ่อ
ครับ
โอ้ มื้อนี้พ่อก็ให้แนวทางวิ่งบนแปดเนาะครับ
ครับ
จับคู่สามแปดห้าครับผม
ครับ
ส่วนล่างวิ่งเกียรติ จับคู่เกียรติศูนย์เนาะครับพ่อ
ครับผม
อันพ่อมักเด่นตัวใดครับ
มากมาทั้งทั้ง ทั้งล่างทั้งบนเลย
มีกลับบ่ครับหรือบ่กลับครับ
บ่ต้องกลับ
ใส่แขนๆเลยเนาะพ่อ
ครับ
โอ้แนวทางพ่อก็ให้มาบ่ค่อยหลายเนาะแต่ชัวร์แต่แม่นเนาะครับพ่อ
ครับเอ่อเอา เอ่อสามตัวตอนนี้สามตัว มาด้วยกันสามสามตัว เอ่อนี่
บนเหรอครับพ่อ
เออสามตัวบน
ครับ
เขียนสามตัวบนไว้นะ
ครับ
สาม
สาม
สี่
สี่ครับ
ห้า
ห้า
นี่แหละ เลขมาทุกงวดอ่ะ
อ๋อ ครับผม
ครับ
เพิ่มเติมจากสามแปดห้าแม่นบ่ครับพ่อ
ครับเขียนเลี่ยงกันไว้นะ
ครับผม
เออแค่นั้นแหละ
เลขบนมีสองอย่างเนาะครับพ่อ
ครับ
เลขเลขล่างมีตัวหนึ่งเนาะครับ
ครับ
โอ้กะ อูนำไชยก็ขอบพระคุณพ่อเด้อครับ
สามแปดสาม สามสี่ห้านั่น มันติดบน
อ๋อเลขติดบนเนาะครับ
ครับ
ตัวเด่นพ่อล่ะครับ
มันมีผ่านเลยแหละ
อันสามตัวนี้ตัวใดตัวเด่นกว่าหมู่ครับพ่อล่างกับบนเนี่ย
ทั้งหมดนั่นแหละ
เด่นหมดเลยเนาะพ่อ
ครับครับ
ขีดเส้นใต้สามตัวเลยเนาะครับ
ครับ
โอ้มื้อนี้ก็พ่อให้แต่ตัวเด่นตัวเด็ดคักๆเลยเนาะครับ
แต่ว่า ซีนั่นมันติดพ่วงหมู่ไปซื่อๆดอก
ครับ
มันมีกี่ไม้อย่างดอก
ครับผม
ครับ
อัน
สลัดทิ้งไปเลย
ครับผม งวดก่อนพ่อเขาอยู่ด้วยเนาะครับ
เขางวดก้อนกับเขา
โอ้งวดก่อนนี่ก็ แม่นคือกันเนาะครับพ่อบ่ฝันบ่ครับพ่อ
ครับ
บ่ฝันบ่ครับ
บ่ค่อยฝัน เออฝันอยู่ มีเมื่อไหร่วันนึงก่อนอยู่
ฝันว่าจั่งใดล่ะครับพ่อ
ฝันดีพร้อม
โอ้ฝันดีพร้อม
สิแก้ความฝันให้ฟัง
ครับ
พ่อบ่ได้แก้ให้พ่อหนูฟัง
ครับผม
พ่อลืมพ่อลืม
ครับ
หมู่พาไปขุดสาง
โอ้พาไปขุดสร้างเนาะครับ
เออไปขุดสาง สองลงไปฟ้าวขึ้นลึกแท้
<laughs>
ขุดสามบ่อหมดเลยลูก
ครับผม
เออสามบ่อไป
ขุดบ่อครับ
วัดมา ถึงแล้วว่ามีตั้งแต่ขี่เต็ม
โอ้
ขี่เต็มเต็มเลย
ครับ
โอ้ยไปเดินไปใส่กันมีแต่ขี่
มีแต่โชคมีแต่ลาภตัวนี้พ่อ
นะทั่วนี่วะมันคือหลายแต่ขี่
ครับผม
ว่านี่มีผู้สาวมา ตามตื้อพ่อ
ครับ
โอ้ย ตื้อมากก็เสียจังได้ หนูก็บ่มีผัวแล้วบ่คิดว่า
<laughs>
หนูบ่ทันมีดอกค่าเขาว่า
ครับพ่อ สาวส่ำน้อยเดะเนาะครับ
เออเอาหนูบ่สั่นว่า เอาก็มาอยู่เฮียนนำกันนี่ตัว
ครับ ครับผม
บาดนี้ เออ พ่อก็เลยว่า มันมาอยู่แล้วก็มาอยู่ ให้ให้เลขให้เบอร์ได้เด้อ
ครับผม
เออหนูก็สิให้ สิ พ่อก็ ยังหนูก็ยังให้พ่อแล้วดิเขาว่า
ครับ
ไปขุดบ่อ ขุดบ่อก็เป็นศูนย์แม่นบ่
ครับผม
เจ็ดศูนย์นี่
เจ็ดศูนย์นี่เนาะพ่อ
ใช่
อ๋อ แสดงว่ามากับร่างจับคู่เลยเนาะครับพ่อ
ครับ ขี่เต็มเลย
ครับผม
วันไปกินลาบงัวเลยบัด โอ้ยกินลาบงัวกับหมูเอ็มเองเป้งไงยังวะ
ครับผม
ครับ พวกถูกหวยตัวนี่วะ
<laughs> ถูกแท้ๆเนาะครับพ่อ
เออพ่อเขียนพ่อซื้อไว้แล้วเนี่ยล่ะ
ครับพ่อ
ซื้อสามแปดซื้อสามแปดห้าเอาไว้
อ๋อ ครับผม
แต่สื่อในเฟซเนี่ย
ซื้อนี่เอ่อเฟซเนาะครับพ่อ
ครับ
ครับผมเอา
สื่อในเฟซ
พ่อก็ได้บอกแนวทางแล้วเนาะครับ
ครับ
อู๋นำไชยก็รบกวนพ่อเพียงส่ำนี้เนาะครับพ่อครับ
ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้อู๋นำไชยขอบคุณครับพ่อ
ครับผม
เอาครับท่านผู้ชมครับผม อู๋นำไชยก็มาตามเลข พอ พอพานทองเนาะครับ หรืออาจารย์พานทองเนาะครับผม ก็เพิ่นให้วิ่งบนเนาะครับ จับคู่สามแปดห้า ส่วนล่างก็วิ่งเจ็ดเนาะครับ เจ็ดศูนย์ครับผมพ่อเพิ่นแถมให้อีกบนเนาะครับสามสี่ห้าเนาะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับผม สามตัวนี้ก็เด่นหมดนะครับพ่อเพิ่นบอก ก็ฝากให้พ่อไปเรื่อยเงินไปนำกันนะครับผมกดสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบหก ให้พ่อแม่พี่น้องโชคมั่นหมานนะผม คลิปนี้ใส่สวัสดีครับ